สวัสดีค่ะ พบกับครูชุนะคะครูชุมีเรื่องเมาส์มอยค่ะ เมาส์มอยอะไรครูชุ อ๋อ ตอนแรกนะคะ น้องทัวร์ภาคอีสานใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้น้องลงมาทัวร์ที่กรุงเทพแล้วนะคะ แถวไหนแถวไหนครูชุ อ๋อ น้องมาทำการแสดงแถวอ่อนนุช 46 ค่ะนะคะ วันนี้เดี๋ยวนี้เวลานี้ไปเจออีหลาน้อยของเราอุ้งอิงเพชรบ้านแพงได้นะคะ ที่อ่อนนุชนะคะอ่อนนุชนะตอนนี้นะคะซอย 46 ค่ะครูชูก็มาเม้ามอยให้ฟังนะคะ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งโอ้โหปรากฏการณ์เลยค่ะ อะไรครูชูเล่ามาเล่ามาอ๋อนะคะ มีพ่อพ่อแม่แม่ FC ท่านหนึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะท่านสำเร็จ มุ่งมาดปรารถนา เพราะท่านสมหวังในคาถาของน้องอุ๋งอิงอุ๋งอิง เป็นความเชื่อของแต่ละท่าน เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ตอนนี้นะคะคาถาอุ๋งอิงนะคะ โอ้โหนะคะทำให้นะคะพ่อพ่อแม่แม่ FC ท่านนี้นะคะ อยู่กทมหรือกรุงเทพนะคะ ได้มอบรางวัลให้กับอุ้งอิงของเรา 10,000 บาท และก็มอบให้กับโชเฟียอีก 5,000 บาท โอ้โห น่ารักและประทับใจมากเลยนะคะ แล้ววันนี้โอ้โห แตกเลยค่ะ อะไรแตกนะคะ ซอยอ่อนนุช46 แตกค่ะ พอน้องอุ๋งอิงลงจากรถเท่านั้นละค่ะโอ้โหผู้คนให้การต้อนรับเข้าแถวค่ะ เข้าแถวเพื่อรอถ่ายรูปนะแล้วจะมีสักกี่คนคะ ถ่ายรูปไปได้เงินด้วย โอ้โห น่ารักมากเลยนะคะ อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงของเราเนี่ยค่ะ ดังมากเลยนะคะ ตอนนี้น้องไปทำการแสดงที่นะคะ ซอยอ่อนนุช 46 ค่ะ และครูชุก็มีเรื่องเมาส์มอยให้ฟังอีกนะคะ เมื่อวานนี้ที่โดมนะคะ ที่โดมของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ก็ได้คัดสรรนะคะเขาเรียกว่านะคะ โอ้โหนะคะ ดีกรีกันทั้งนั้นเลยค่ะ สุดๆทั้งนั้นเลยนะคะ น้องใหม่ไต่ดาว สุดๆทุกคนเลยค่ะ ร้องเพลงนะคะ โอ้โห ขนาดบอสโจบอกว่า อ้าว ตัวอย่างหน่อย ไม่ว่าผู้ชาย ไม่ว่าผู้หญิง โอ้โห สุดยอดทั้งนั้นเลยค่ะ น้องก้องก็สุดๆอยู่แล้ว ไมค์ทองคำใช่ไหมคะ และน้องสกายอีกนะคะ แล้วก็น้องอุ้ยหลายคนเลยค่ะ อย่างเช่น ถ้าน้องผู้หญิงนะคะ ก็มีอีกท่านหนึ่งเหมือนกับปันปันของเราเลยค่ะ แล้วก็มีโอ้โหน้องนะเนเน่บ้างนะคะ แล้วก็น้องฟ้าบ้างนะคะ โอ้โห สุดยอดกันทุกคนเลยนะคะ เสียงเพราะๆกันทั้งนั้นเลยค่ะ เมื่อคืนนี้นะคะครูชูเห็นแล้วค่ะ โอ้โหปลาปลื้มแล้วก็ดีใจแทนบอสโจด้วยค่ะ เสียงอะไรแต่ละคนนะโหเพราะมากเลยค่ะ เพราะพริ้งนะคะ แต่ก็แล้วแต่บอสโจนะคะว่าจะเอาไปลงที่ไหนนะคะ เพราะมีเยอะเหลือเกิน มีสาวน้อยเพชรบ้านแพงวงหนึ่งใช่ไหมคะ สาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะ แล้วก็ไอดอลอีกนะคะ โอ้โห มากมายรถแห่อีกค่ะ สุดยอดมากนะคะ ผู้นำผู้บริหารบอสโจคนนี้นะคะเขาเรียกว่าโอ้โหสุดยอดนะด้านความคิดเลยนะคะเนี่ยแหละค่ะอีหลาเคยพูดไว้ว่าจะพาพ่อให้ได้เงินนะคะพันล้านร้อยล้านโอ้โหนี่แหละค่ะสมคำร่ำลือจริงๆนะคะไม่ว่านะคะ จะทำอะไรนะคะบอสโจก็รุ่งโรจน์ตลอดเลยนะคะครูชุก็ได้พูดเสมอว่าถ้ารักอุ๋งอิ๋งก็ต้องรักองค์กรนะคะรักพ่อก็ต้องรักลูกนะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ พ่อลูกคู่บุญอ๋อพ่อลูกคู่บุญนะคะสุดยอดเลยนะคะครูชุได้เห็นแล้วครูชุก็ประทับใจค่ะเมื่อคืนนี้แล้วค่ะแล้วทุกคนนะคะโอ้โหแต่งตัวนะคะสุดยอดมากนะคะในการถ่ายรูปนะคะโปสเตอร์นะคะแล้วก็จะไปเผยแพร่นะคะ แล้วทีนี้นะคะทุกคนก็แต่งตัวโอ้โหนะคะสวยๆกันทุกคนเลยนะคะและแต่ละท่านก็ผู้ปกครองก็มาด้วยบางท่านก็เอารถมาเองบางท่านก็ขึ้นรถตู้นะคะของวงสาวน้อยนะคะเพื่อลงกทมเมื่อคืนนี้นะคะแต่ตอนนี้ก็มาถึงกันที่เรียบร้อยแล้วค่ะโอ้โหเล่นกันนะคะสุดยอดมากเลยค่ะครูชูเห็นแล้วครูชูก็ประทับใจเลยนะคะสุดยอดสุดยอดอลังการเลยนะคะงานสร้างเลยนะคะนี่แหละค่ะเขาเรียกว่านะคะ เขาเรียกว่าสาวน้อยร้อยล้านก็ได้สาวน้อยมหัศจรรย์ก็ได้ใช่ไหมคะน่ารักมากๆเลยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยค่ะไม่ว่าน้องจะร้องเพลงอะไรก็โหสุดยอดสร้างผสมน้องฮักเอิ้นฮักนางเอกน้อยหอบฝันมาหลังห้างวันทูที่ผู้บ่าวคนแรกนะคะหรือเสียงคนลือโอ้โห นะคะฝรั่งมังค่าเลยนะคะอุ้ยสุดยอดมากเลยค่ะเสียงคนลือไม่พอยายแล่มอีกโอ้โหน้องนี่มีความสามารถล้นโอ้โหเขาเรียกว่าล้นเลยนะคะเก่งมากเลยนะคะหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะครูชุเนี่ยนะคะพูดง่ายๆว่านะคะตั้งแต่โตมาจนมาเป็นสวเนี่ยแหละค่ะโอ้โหทึ่งในน้ำเสียงของน้องและก็เป็นเอกลักษณ์สุดยอดมากเลยค่ะอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยค่ะแล้วก็น้องเขาพูดง่ายๆว่านะคะเหมือนนางฟ้านางสวรรค์เนี่ยส่งมาเกิดเลยค่ะทำให้พ่อพ่อแม่แม่ FC นะคะแต่ละท่านนะก็มีรายได้นะคะ รายได้อะไรจากกระทาน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยแหละค่ะอมเพียงอมเพียงอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งเนี่ยแหละค่ะสำเร็จนะคะไม่ใช่ว่าไม่สำเร็จสำเร็จแทบทุกคนเลยค่ะอันนี้ก็เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะครูชุก็ได้นำมาเสนอค่ะน่ารักมากเลยนะคะอุ๋งอิ๋งเนี่ยค่ะเพราะอะไรเพราะอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นคนเมตตานะคะมีความกตัญญูนะคะเนี่ยแหละค่ะความดีนะคะส่งเสริมน้องนะคะ โอ้โหเขาเรียกว่า มันเหมือนกับว่าจิตวิญญาณเลยนะคะพูดกันง่ายๆนะคะทำให้มีกำลังแรงใจผู้เฒ่าผู้แก่นะคะ ก็มีกำลังแรงใจกับอีหลานะคะเขาเรียกว่าบางท่านป่วยใช่ไหมคะพอเห็นอีหลาอุ๋งอิ๋งเท่านั้นแหละค่ะ มีความสดชื่นกระปรี้กระเปร่าขึ้นมาเลยนะคะ เหมือนยาวิเศษเลยค่ะ ไม่เชื่อก็อย่ารบหลู่นะคะ อุ๋งอิ๋งของเราเนี่ยค่ะ อุ๋งอิ๋งเป็นเด็กที่น่ารักมากๆเลยนะคะ ในวัยนี้นะคะ บางท่านยังไม่รู้เรื่องเลยนะคะ แต่อุ๋งอิ๋งเนี่ยโอ้โหเวลาร้องเพลงบนเวทีเนี่ยเป็นคนละคนเลยค่ะ ไม่รู้จะสรรหาคำพูดไหนมา สวรรค์ส่งมาเกิดจริงๆเลยค่ะธิดาน้อย นางฟ้านางสวรรค์ สวยนะคะ ยิ่งแต่งองค์ทรงเครื่องขึ้นมาเนี่ยสวยมากๆเลยนะคะครูชูก็มาเม้ามอยให้ฟังนะคะ แล้วนี่ก็นะคะ น้องเนี่ยก็ได้เตรียมตัวเลยค่ะลงมากทมนะคะ เต็มที่เลยค่ะ แล้วก็เขาเรียกว่านะคะ น้องใหม่ไต่ดาวก็เพียบเลยนะคะครูชูก็ขอให้นะคะ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะรวยๆนะคะ ปังปังปังเลยนะคะ เพราะอะไรทุกคนก็มีรายได้ ทุกคนก็มีงานทำนะคะ และน้องอุ๋งอิ๋งก็สุดยอดมากนะคะนำทีมเลยเขาเรียกกันว่าบอสน้อยบอสน้อยโอ้โหน่ารักน่ารักเลยนะคะ อุ๋งอิ๋งเนี่ยค่ะครูชูก็หลงรักนะคะหลงรักอีกคนหนึ่งนะคะโอ้โหซึ่งอายุครูชูก็มากแล้วนะคะ แต่ครูชูก็ยังมาฟังอีหลาของเราเลยค่ะไม่ว่าจะร้องเพลงอะไรก็เพราะเพราะนะคะ ว่าพูดไปพูดมาก็หมดเวลาอีกแล้วนะคะ คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับครูชุติมาพร ชาแนลด้วยนะคะ แล้วก็ครูชุจะรีบไปไหนอุ้ยครูชุจะรีบไปอ่อนนุชค่ะอ่อนนุชนะคะอ้าวรถรอแล้วรถรอแล้วนะคะ รอด้วยรอด้วยนะคะครูชุจะรีบไปนะคะโอ้โหตอนนี้ใส่ด้านหน้าเวทีคงเพียบหมดแล้วนะคะ ผู้คนคงหลั่งไหลเข้าไปชม สาวน้อยเพชรบ้านแพง บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ